คำว่าธรรมะธรรมา,มา่าความจริงของตูกชีวิตสรรพสัตว์ออในโลกอันนี้ย่อมมีดีและบดีคู่กันออมิจฉาคือความเห็นผิดสัมมาคือความเห็นตามความเป็นจริงเป็นธรรมดาการแสดงธรรมของครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่พวกเ้าได้ยินได้ฟังมากสรุปแล้วด้วนลงแต่เป็นผู้มีจิตเจตนา จยากใค้นถอนความเห็นผิดโดยเราจะแสดงตามความเป็นจริงนั่นแหละว่าเวลาพวกเ้าฟังรรมนั้นอันนี้ที่องดันอง์นี้ที่เพิ่นวาที่เพิ่นแสดงออกมาเจต,ตนาของเพิ่นโแย้วยแจะเป็นความปรารถนาและวังดีกับทุกๆคนนั่นแหละแต่วพวกเ้าฟังแล้วนะว่าแมนว่าไปยืนยันไปตัดสินว่าองค์นั้นพูดผิดองค์นี้พูดถูก สำนักนั่นสำนักนี้แล้วก็หาเหตุผลต่างๆมายกอ่านความเห็นของตนเพื่อให้คนล่งความเห็นของตนที่จริงเนี่ยถฮาที่เฮาฟังมาเบ็ดตุกอาจารย์นั่นแหละล้วนแล้วแต่มีความปราถนาและหวังดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันต่อสัตว์ด้วยกันเบ็ดทุกอย่างานั่นแหละแล้วก็ธทรมะนี่นํามาปรับเพื่อให้เห็นตามความจริงว่า ถ้าทำเลวทำบดีก็ต้องได้รับผลกรรมคือการกระทำทางบดีถ้าทำดีก็ได้รับผลกรรมทางดีหลาจังหว่าพวกข้านันเลือกขีดเวารณาบางดีดีโลกนี้ก็มีดีมีเลวมีมจชาและสัมมามีคนพานและคนดีทั้งสัน้ามันดีทั้งเบิดคือสิบ,บ่มีทหารบ่มีตำรวจดอกทามันดีทั้งเบิด อันนี้เก็เป็นธรรมดาเนพวกเข้าเห็นความบรจีรังอย่างยืดเห็นความถูกที่พวกเขากําลังประจญเผชิญอยู่นี่แหละเลือกปฏิบัติเลือกว่างจิตเลือกว่างใจมันเป็นคําสอนทั้งบดที่พุทธเจ้าเข้าแสดงออกมาก,กเพื่อที่ให้ปล่อยว่างจากความยึดมันม่นถือมั่นในความเห็นแก่ตัวเพราะว่ามันมีความเห็นแก่ตัวนั่นแหละมันจึงมาเที่ยวเยือนายแต่เกิดอยู่นี่ เหตุนึงใดั้างศสระอารมณ์ความยึดมั่นเือมันในความจากใดอยากดีอยากมอยากเป็นอยนจากมีอำนาจเหนือใครๆข้ทั้งปวงจึงมีการเบียดเบียนและทำลายทำารซึ่งกกนแลกกันถ้าเราเห็นความเป็นธรรมดาความเป็นธรรมชาติลืกกดแห้งกรรมที่เป็นธรรมดาของมันมีอยู่แล้วคือทำดีก็ต้องได้รับผลตอบแทนที่ดีทำเลวก็ได้รับผลตอบแทนที่เลวแลยวเรื่องลึกเข้าไปก็นั่นอีก คือเรื่องสวรรค์คือเรื่องนกกรกพวกเข้าบโบหูบ่เห็นอพวกเข้าบอท่านถือเสือเขาเบังสวรรค์ดิบๆนรกดิบๆนี่ก็ได้ดอกเอป็นลักของเขาเขาจับได้เขาก็เอาไปติดคุกไปข่าเขาเขาก็น้่ขาขึ้นจั้งสิ้นนี่เอาดิบๆเห็นไหมทั้งทั้งที่บ่อตายนี่แหละครับรถโดยปรามาทหรือกินเหล้าเมายาเสียสติกะทํำอย่างที่ เหตุไปเหตุมาเหตุเหตุจาของเองเป็นคนพผิการทุพพลภาพไปก็มีเออนี่ไมว่าหาต่างต่าไปหาเห็นสวรรค์ตอนตายหรือนรกตอนตายเด้นี่เอาตรงนี้ก็ได้ไปหลอกล่วงตุ่มตุนเขาทําสิ่งที่มันผิดศีลธรรมและกฎหมายจังสิเขาก็จับเขาคุกเบิดอิสระภาพก็มีจจำกัดเวลาให้กันเห็นบ่า ติดปีหนึ่งติดหกเดือนติดยี่สิปีสามสิปีปหรือตลอดชีวิตตลอดทั้งโทษท่านอันใดมันหนักปะหารชีวิตนี่ไงนรกดิบๆก็ดีสวรรค์ดิบๆก็กทําดีแล้วอยู่สุขสบายอยูใ่ในขอบครั่วอยู่บางใดนอนบางใดสบายบ่ได้มีความกังวลว่าภัยสิม,มารตีมาขา่าเขาบ่ได้เหตุผดอย่างบ่ได้ทําลายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรั์สินตลอดทั้งคนละสัตว์นั่นแหละ อยู่ใช้กระสบายนอนใช้กระได้บไ่ได้คือคนทําผิดเด้แต่คนทําผิดเด้ยยู่มังไดก็บ,บ,บอกสบายใจย่านแต่เขามาขา่าเสียงใบไม้เสียงลมผัดตกใจตื่นแลนหนีแหละนั่นคือคนมันมีความผิดที่จริงทุกคนมันสาเนื้ไใดทุกคนนั่นแหละในความผิดในความผู๋แต่ว่ามันเห็นแก่ตัวมันก็เลยลักมั่งปนกี่ขามั่ง โทษด้มนุษย์กับซัมนี่แล้วแต่ว่าโทษในนรกมานหนักกว่านี้อีกเด้เอ,อเขาเคยแคร์อย่างนไ้ด้ฟังหนะมอนรกที่เขากระทะนรกที่เขาวาดภาพไปมันเป็นแค่สมมุิวา่าเป็น,นเป็นหมอกระทะตังไ้แต่ต่งมนหรือสื่อเด้ความจริงมันว่าเป็นนังสัต์เด้บรดสเสดลบรดสเสียของความจริง,รรงเออเบิดแผ่นดินเบิดแผ่นทองทะเลอะนั่นอุ้ยธรรถ้า,ามาดาวะนี่เขาจะวาดโดยสมมุิเกินมากพ่อให้ เห็นเป็นรูปคร่าวๆคือซื้อเดอเนี่ยจังหวะลายยางที่นำออกมาเบาเบาเบิดดอกแต่ว่าเรื่องสวรรค์ก็คือเฮานอนอยู่เงือนอยู่หน้าอยู่หายินสบายสบายไปทั้งได้ก็ปลอดภัยบมื่เด็กกางว้นปลอภัยเสีมานั่มขานั่จับเขาจีหาว่านั่มจว่ากูไปลักนั้นอันนี้ของเขากูไปด่าเขาไปพิษเทียงกับเขาภัยเสียเอาขึ้นบ่อนอือ หรือว่าเสียงเขาสนะแล้วก็ยิ้มยิ้ม่องดีใจเอไปว่าไปคุยว่าอวดอย่างนัน่นสั่นแหละทั้ง,งว่าที่พกเข้าเขาว่าท่ามหมันแปลว่าความจริงของถูกชีวิตสัตส์ทําเรวก็ต้องได้รับผลกรรมอันเลวทําดีก็ต้องได้รับผลอันดีอันดีคือยุสบายใจทั้งกายทั้งใจนั่นแหละดีก็เลยอันเรวก็บส่สบ,บายใจทั้งกายทั้งใ,นใ,นใจเอนกัน สิไปวายยังกันกดแห่งกรรมมันมีบทผนอยู่แล้วเลยกฎหมายบ้านธรรมดาเขานี่โลลกๆเขานี่นีคดีไปสิปียี่สิบปีกลับมาเขาก็ยังจับเอาคือเก้าสิบไปวายยังกับกดแห่งกรรมอันนั้นอยู่ที่ถ้ำยริงว่ากฎหมายอยู่แล้วอันถึงกดแห่งกรรมนต่พวกข้าวถึงเห็นซะเห็นยังเห็นความขีดของเจ้าของที่กาลังเป็นถูกที่เป็นลงกาลังเราร้อนกังวลอยากได้ยังอยากดียังอยากเป็นยังอยากได้ดีอย,อยากมีอยากเป็นกับสิ่งใด เข้ากับถูกกับสิ่งที่เข้าจากได้อยา่างดีอยา่อยางมีอยางเป็นยนั่งแหละอยา่าลเรื่องาทุกคนเนี่ยหากินแค่ซ้ำตายตายเบดไปมันมีอะไรหลอดจากคนดอก่อา,กาควรสมมติสเมตอันใดที่มันเหตุให้เข้าเป็นถูกเป็นกังวลเป็นดรอนเป็นเหตุแห่งความไปเกิดไม่คิดพริรณามันเข้าไปยึดเพื่อหยังยึดมากเพื่อหยังจากไดมากเพื่อหยัง มีพุทธเจ้ามันว่างแนวทัง,งเห็พวกเข้าใส่ชีวิตสุขสบายอยู่แล้วมันบ่็อย่างอาหารยารักษาโรคเครื่องนองหมตลอดทั้งที่อยู่อาศัยทุกๆคนมีพ่อพียงเบิดหลักอยู่ดีเพียงแต่ว่าความโลภเกินไปก็เลยอ่ากได้ของผู้อื่นก็นเลยมีการทําผิดแต่เข้าเข้าใจเขาว่ามาัจฉิมาว่างคิดเป็นการในการดํารงชีวิตใส่ชีวิตนะอาหารกับพ่อมีหม่องทามาหากินที่อยู่อาศัยนั่นแหละ เป็นแรงแห้งกำเนิดอ,อาหารบ่วว่าสิเป็นไห,หน้าบานกับพ่อมีอยู่แล้วเครื่งองนองห้องพ่อมีอยู่แล้วยุ่แค่ให้กินซ้ำตายไปไปสรสางคมเดือดร้อนให้ไผ่พอการการสร้างความเดือดร้อ,ดอ,อนเห้ผู้อื่นก็สร้างตัวเองนั่นแหละเดือดร้อนก่อนคือเข้าสิไปลักของเขาเขาคิดวางแผนคำนวณไว้แล้วคำนวณไว้แล้วโอ้ยไปยากขึ้นอย่างนี้ถ้าไปทําความดีมันไปแบบเปิดเผยไหมไปดังๆก็ได้ส่วนมมไปก็ได้ ถ้าไปทําเร็วไปหลักของเขาไปปนเขายัางสิมันได้ลี่ไปแอบไปลากไปหมอบไปย่านผูนน้นั้นรู้ย่านผู้นี่รู้เด้แต่ไปทําดีหรือว่าไปทําบุญไปทําบุญวันานั้นว่าเฮาประกาศใช้เครื่องกันยังใดนี่แมนเปิดเผยก็กันนั่นแหละคว,วามเร็วา้ำยาหักเนี่ยตปว่าคนกทําำเนะาะอบะกาบอกผู้อ,อื่นพร้อมดอิในสุดท้ายเรามันก็นจบได้คือเก้านั่นแหละ มีผู้ใดหลอดดอกกดให้กรรมธรรมดาแลวเพาจึงเอาธรรมะนี่มาพัฒนาชีวิตของเขาเองพระพุทธเจ้าแสดงความจริงโดยอริยสัจขึ้นมาเนี่อันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดความเห็นแก่ตัวทำลายทำไรผู้อื่นสุดท้ายแล้วก็เข้าสู้ทำไรตัวเองอันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นความเห็นตามความเป็นจริงทำทำดีใดดีทำเร็วใดเร็วนี่เป็นธรรมจริงปรับใส่กับชีวิตของพวกเ่าเองครับ ก็แสดงแล้วห้วพวกเข้าเห็นถ้าอยากยุ่สซุกสบายก็จะไปเบียดเบียนลังแกทำลายทำไยผู้อื่นเสียช้วลาทรัพย์สินแน่มันก็เป็นสวรรค์ดิบดิบกันหายอยู่หายกินไปมอมเมแมไปสร้างตายนั่นแหละบ่มีพระใดเอาสมบัติมากไม้ไปใดจะคนดอกจังว่าให้พวเข้าพิารณาระลึกนึกถึงประสบการณ์ชีวิตจริงของจริงของตัวของเอง ที่ผ่านมาในชีวิตที่มันมีชีวิตเหลือหลอดอยู่เท่าสูเมอร์นี่ระวางสุขกับระวางถูกอันใดมันมีมากกว่ากันอกหักผิดหวังกับสมบังอันนี้มีมากกว่ากันทั้งผิดบังและสมบังถูกทั้งหมดเลยเพราะว่ามันเข้าไปยืดเนี่ยเรื่องเมื่อสุดท้ายก็ต้องตายเสมอกัรนี่แม้จิตใจที่มันสังสมที่มันบว่างที่มันบ้คใครมันก็น้ำตันหาอุปทานไปเกิดผมใหม่เด้อ ต้งบอกให้คนหาเครื่องอยู่ให้ดีเถอะอยู่นี่คือเครื่องอยู่ของความรู้สึกนึกคิดของตนเองเอ,อพยายามจะส่งความคิดออกไปทั้งนอกจะไปคิดเดียเเด๋ยวก็หักเพนั้นเดี๋ยวก็สร้รางพือีเดี๋ยวก็เกลียดวพนั้นโกรธพพกนอ้นั่นแหละอารมณ์นี้หามันตายข้างกลับไปนรกแต่อ,อ,าอารมณ์ดีอยากทำบุญอยากทำทานอยากสังสงส่งวัดสั่งว่าสวดมนต์ภาวนาดีก็ไปสวรรค์แต่ท่านสองอย่างม่าต้องหยุดเนี่ย ความพอใจมิจฉากับสัมมาให้ดีหลาย,ลายอ,อ,าอย่างก็ดอกตีพพอเขายังสับสนตัวเองกับคำบอกผู้อื่นที่ถา้าไม่อยากสับสนตีอยู่ในล่มหายใจเลยอยู่ในล่มหายใจเพต้องไปหาเหตุผลเพราะต้องไปมีความหมายใดๆทั้งสิน้นล่มหายใจจุดอนาลมสร้างวิหรารธรรมแห่งตนทางเลื่อนแห่งใจของตนเอาความรู้สึกมาอยู่ในตนส่วนมากคนมาเอาความรู้สึกไปอยู่น้ำผู้อืน่นความรู้สึกยังพอใจกับคนนั้นมั่ง ไม่พอใจกับคนนั้นมั่งรักคนนั้นมั่งเกลียดคนนั้นมั่งตั้งเต่ตื่นขึ้นเท่านอนหลับบ่ได้เคยอยู่กับตัวเองคนบ่ได้เข้าใจด้เหราฮวางสิบบ่ได้อยู่กับตัวเองเห็งทั้งใดเอาง่ายๆคือกินเข่าแย่ายังบ่ได้กินเข่ากับตองเองกินเข่าอยู่ในปากมันเกิดกินอยู่มือมันก็ใสอยู่ตามันก็เห็นอยู่หน้กินแต่ว่าใจมันไปคิดถึงผู้อื่นพู่นนั่นแหละสาเหตุแห่งเกิดก็ดีไปคิดถึงคนนั้นคนนี้แล้วก็เดือกวก เดืกระักมั่งเดืวกเกลียดมั่งนาดบุคคลคนเดียวกันพวกระเมียแท้ๆว่าหักกันแทๆ้ๆ็ดีมันยังมีสั่งความพ่อใจเราพอใจให้กันเองนั่นแหละให้เห็นลุมลึกเขม้าสู่อารมณ์ยังยังกัดสั่งเถอะในโลกมีหาความยืนยังอย่างยืนบ่ไรดอกแต่จแะถ้าอยากลุ่มลึกก็นี่ก็ต้องหาวิธีเขม้าฝึกหัดปฏิบัติแห่งตงนั่นแหละอันนี้เป็นแค่เปลือก,เป,อกเป็นแค่น,นอกมันงงเด้ จวก็เข้เตือนกันไว้ตลอดเวลาเขา้าไปฟังรรมคู่บาอาจารย์หลายที่านแสดงอย่าไปแสดงความเห็นอยังใดๆทั้งสิน้นแต่ว่าให้เห็นความคิดความจ้าของ,ก,ของกับความรู้สึกของจ้าของกัาล่งไปยืนยันกําล่งไปตัดสินอย่างเพื่อนเบาพิดหรือเพื่อนเบาถูกคือเข้าเห็นกันหลายอย่างเ,ออเรื่องการสร้างพระพุทธรูปจังงี้ก็มันมีมาแล้วก็จะไปตกเทียงกันเท็จอย่างถึงว่าม,มีจริงบ่มีจริงบ่ต้อง เขามาเบิ่งตัวเองเลยหรือการพิสูุรับเงินและทองก็จะไปเหตุยัางเขาบาต้องไปยืนยัตัดสินยังดอกหันมาเบิ่งความรู้สึกจากของเบงิ่งความคิดจากของเออเบิ่งว่าได้หรือบ่าได้เดินีจริงหรือว่าจริงเดวนีช่างมันกลับมาเบิ่งล้มหายใจจากของเบงิ่งความรู้สึกจากของนั่นแหละคือกาลังเขาไปยึดมั่นถือมั่นในความผิดและความถูกความผิดและความถูกนัไนเหตุเห่งพลาดการเวียนไหวจะเกิดลงทำทั้งบททั้งพวงแล้วบาม่มีผิดบาไม่มีถูกเด้ สำหรับผู้สิไปฏิ่านบ่มีพิษบ่มีถูกบ่มีบุญบ่มีบาบ่ามีดีบ่มีเลวว่างนี่แหละเขาต้องการตัวนี้จึงบอกว่าให้ทุกคนเบ่งความคิดตัวเองมันกําลังไปคิดยืนยันตัดสินยังกับเรื่องของไผ่ผู้ได้พิษผู้ได้ถูกนั่นถ้ามันไปตัดสินแล้วมันจิดึงผู้อื่นมาเป็นมูพวกอ,อมึงว่เมื่อกูบอกว่าเดแล้วก็หาเหตุผลกลไกลต่างๆ รูนจากตำราจากผู้บาอาจารย์จังมายืนยันความเห็นของนี่แล้วว่างหว่าทิฏฐุปาทานเอาความเห็นตนเป็นใหญ่สิรพจตุปาทานจากการได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นเห็นมาเนี่ยการมุปาทานเกิดความพอใจอ,อ,อัตตวัตุปาทานแสดงความรู้สึกโตนี่มันอยู่ในโตเฮาเองเด้อความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจนี่เด้อแล้วเขาจะแสดงออกมาทาั้งว่าจาจึงเรียกว่าอัตตวัตุปาทานนี่แหละเพราะว่า อุปทานเป็นปัจจัยบืองเกิดพบเมื่อมันมีอุปทานเกิดความรู้สึกพอใจแล้วพ่อพอใจแล้วพบก็คือความรู้สึกที่พอใจแล้วไม่พอใจนั่นแหละนะพบแต่ตายตอนนั้นกัแล้วแก้ว่าถ้าเจ้าบ่พ่อใจจะก็ลุลกแล้วลุกนเถ้าพอใจทั้งบุญกับไปสวรรค์แค่นั้นเลยต้องละออกให้เบิดต้องละออกมห้เบิดคำว่าละนี่เป็นแค่คำบอกคำบอกละจริงๆบ่มีความคิดต้องอยู่กับลมแน่หนึ่งเดียวจังหวะทุกคนสั่งที่หารธรรมของตนเอง ส้างเรื่องแห่งใจสา่งวิหารธรรมทำจิตให้ปราโมทระเบิดบานอยู่ในความสุขความรู้สึกแห่งตนกายเวทนาจิตธรรมย่าหน,นีออกจากจากรรมแห่งตนเนี่ยอยู่ในกายลมหายใจคือกายในกายหนึ่งเวทนากค็คือเวทนาในเวทนาเอาปิตินั่นแหละมาเป็นเครื่องอยู่หองเฮาเออเป็นเอกะเป็นเอกคาตาจิตเอกคาตาลมเน่นยุบมงังดีบริสุทธิ์ว่าเฮาสิได้มมรกผลหรือผ่านทางใดก็แล้วแต่ เออมื่อได้ปราศจากความคิดเม็ดเมื่อนั้นนะมันก็เป็นของมันเองเหรอกแล้วมันไม่มีคำเบาเหรอกเพิ่นนทียบทับทางสันนะพอ